อ้าว ลูกค้าขึ้นข้างบนบ้านเร็วไปนอนข้างบนไปเร็วเร็วเร็ว
โอ้ยคุณแม่คะ วันหลังคุณแม่ไม่ต้องชวนแองจี้ไปบ่อนนี้นะคะแองจี้ไม่ชอบอ่ะดูซิกลับมาแล้วเช้าเลย
อะไรไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยทำเป็นบ่นดูสิคะแม่เล่นแป๊บเดียวเนี่ยดูได้เงินมาตั้ง50,000เนี่ยโอ้ยโชคดีที่สุดเลย เหม็นอะไรเนี่ย
ยังมาถามอีก
เฮง เฮงเฮงเฮง
นี่ เมื่อไหร่คุณแม่จะเลิกเล่นการพนันสักทีอะคะ ระวังเหอะสักวันน่ะจะหมดตัวก็เพราะไอ้ผีพนันเนี่ย
จะเลิกได้ไงอะทุกวันนี้มีกินมีใช้มีบ้านหรูขนาดนี้ก็เพราะเงินการพนันทั้งนั้นแหละลูก
แต่มันไม่มีใครได้ดีเพราะไอ้การพนันนี่หรอกนะคะ
นี่ ถ้าอยากให้แม่เลิกเล่นการพนันหนูก็ต้องแต่งงานกับคุณวีให้ได้สิเราสองคนจะได้สบายแล้ววันนั้นแม่สัญญาว่าแม่จะเลิกเล่นการพนันเด็ดขาด
แต่ตราบใดที่นางออนกับมันยังมันก้างขวางคอแผนของเราก็ไม่ง่ายอย่างที่คิดหรอกค่ะ
โอ้ย โอ้ย หลัง โอ้ยฉี่ก็ปวด ฮะ ทำไมวันนี้คุณออนตื่นเช้าจัง แล้วไปไหนของเขาเนี่ย
ป้า คุณออนเธอมาวุ่นวายอะไรในครัวเนี่ย
วุ่นวายบ้านแกสิไม่เห็นเหรอว่าเธอกำลังทำกับข้าว
ทำไมป้าไม่ทำเองอ่ะมันเป็นหน้าที่ของป้าไม่ใช่เหรอ
นี่ก็บอกอยู่นี่ว่าเธอจะมาทำกับข้าว ฉันน่ะก็เลยมาเป็นลูกมือช่วย
ขี้เกียจใช่ไหมวะ
พูดจา
ว่า
เดี๋ยวเราจะตัดกิ่งไม้นะครับ จะตกแต่งกิ่งนะครับ เดี๋ยวจะตัด ปึ๊บแน่
แหมไม่ยากเลยงั้นขอออนลองทำบ้างได้ไหมคะ
ปึ๊บแน่ ฮะ ทำได้เหรอครับ
ได้สิคะ
เชิญครับ
ค่ะ
ขอบใจมากนะที่แย่งงานฉันทำหมดเลย อย่างนี้ฉันก็ สบาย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  ทานเยอะๆนะคะ
ดีแล้ว
มาแล้วเหรอคะ ขอบคุณค่ะเชิญค่ะ
เพิ่งจะตื่นแล้วสิ ไม่มีคุณสมบัติความเป็นภรรยาเลยแทนที่จะตื่นแต่เช้ามาเตรียมกับข้าวให้สามี ทำตัวไม่ได้เรื่อง ไม่ต้องแก้ตัวนะ
คุณแม่ครับ
ไม่ต้องเถียงแทนเมีย คนเป็นเมีย เขาต้องทำกับข้าวกับปลาเป็น จะต้องดูแลบ้านเรือนไม่ขาดตกบกพร่อง นี่อะไรอ่ะ ดีแต่ชี้นิ้วสั่งคนใช้ ทำตัวเป็นเมียดีๆเป็นไหมเข้าใจหรือเปล่า
สมน้ำหน้า โดนคุณนายเฉ่งแต่เช้า
วันนี้กับข้าวอร่อยมากเลยนะครับป้าไม้
เหรอคะ
จริงเหรอลูก
ครับแม่
อะไรอร่อย
นี่ครับแม่ห่อหมกครับ
อืม อืม อร่อยนี่ เดี๋ยวนี้เก่งนะเนี่ยไม่บอกไม่รู้นึกว่ากุ๊กโรงแรม5 ดาว
ค่ะแต่ไม่ใช่ฝีมืออีฉันหรอกค่ะเป็นฝีมือคุณออนค่ะ
นี่คุณทำกับข้าวอร่อยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย งั้น ต้องทำให้ผมทานทุกวันแล้วนะ
นี่เสียแรงนะคะที่คุณออนน่ะเธอตั้งใจทำให้คุณวีรับประทานนะคะ
เชอะ ทำเป็นทำกับข้าวเอาใจคุณวี กะจะให้ผัวรักผัวหลงนะสิท่า คุณนายเจ้าขา แต่นี่ว่านะเจ้าค่ะ ยายอ่อนกมลเนี่ย มันต้องแอบใส่ยาเสน่ห์เนี่ยลงไปในกับข้าวแน่ๆเลยเจ้าค่ะ ไม่อย่างนั้นคุณวีเนี่ยจะมองมันตาเป็นมันเยิ้มอย่างนั้นเหรอเจ้าค่ะ นางนี่มันลาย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  เก็บ
มีเวลาว่างแค่นี้ช่วยหยิบจับทำงานบ้านดูสิมานั่งดูทีวีซะเฉิบเลยคำพูดฉันมันศักดิ์สิทธิ์ตรงไหนเนี่ย
คุณนายเจ้าค่ะ มันเนี่ยตั้งใจจะท้าทายคุณนายเจ้าค่ะ คุณนายอย่ายอมมันนะเจ้าค่ะ ต้องสั่งสอนให้มันเข็ดหลาบซะบ้างมันนี่
จัดการเลยตานี
เอ้า ทำไมสารคดีกลายเป็นลิเกไปได้อะ เอ้า เฮ้ย กลายเป็นหนังบูได้ไงเนี่ย เฮ้ย เอ้า เฮ้ย
มันต้องคิดว่าโดนผีหลอกแน่ๆ
คุณนายเจ้าค่ะ รับรองว่าไม่เกิน3 วิเนี่ยนางออนเนี่ยต้องวิ่งหนีป่าราบแน่นอนเจ้าค่ะ
ดีดี
เอาหวาน
สงสัยรีโมทจะเสีย ไม่ดูแล้วก็ได้
สังงานเนี่ย
คุณป้าจะให้ออนไปเก็บค่าเช่าบ้านในชุมชนแทนเหรอคะ
ใช่ ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายเลยไปไม่ไหว เธอไปเก็บแทนฉันทีก็แล้วกัน เก็บแล้วก็จดใส่สมุดนี้นะ เก็บให้ครบทุกหลังล่ะ อย่าให้ขาดแม้แต่สลึงเดียว
ไอ้อะ สลึงเดียว คุณนายยังจะเอาอีกเหรอเจ้าคะ
แล้ว ทำไมคุณป้าถึงเก็บค่าเช่าตอนกลางเดือนล่ะคะ ปกติออนเห็นเขาเก็บกันตอนปลายเดือนนี่คะ
ก็แล้วทำไมฉันต้องเลียนแบบใครด้วยอะฮะ ยังมีอะไรข้องใจอีกไหม
ไม่มีละค่ะ
ไม่มีก็รีบไปสิ เดี๋ยวกลับมามืดค่ำพอดี นางอ่อนกมลแกทำให้ลูกมาว่าฉัน ฉันจะเขี่ยแกให้กระเด็นออกจากบ้าน ออกจากชีวิตลูกฉันให้ได้